คิดจะลักหลับฉันเหรอ ยายโรคจิต
ไอ้บ้า ใครจะทำแบบนั้นยะ
แล้วนี่มันอะไรอ่ะ
ฉันก็แค่ยืมมือนายถ่ายรูปส่งมาให้คนที่ทักมาจีบฉันเท่านั้นเองอะฉันรำคาญไม่อยากคุยด้วย โอ๊ย
เธอนี่มันภาระจริงๆเลย
นี่ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
อืม
อุตส่าห์ได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วพวกแกก็ยังกัดกันไม่เลิกนะไม่เหนื่อยเหรอวะ
โอ้ยแพทแกเลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ปะคิดแล้วหงุดหงิดว่ะ
เออ จะกดอะไรนักหนาเนี่ยฮะ รู้แล้ว เฮ้ย นี่ เธอมาทำอะไรเนี่ยยายน้ำว้า แล้ว รู้จักบ้านฉันได้ไงเนี่ย เป็น stalker เหรอ
จะบ้าหรือไงแม่ฉันให้ที่อยู่ที่นี่มาเพราะว่าหอพักฉันอะเพดานมันถล่มอะ เอ้า ไหนแม่บอกว่าเป็นบ้านเพื่อนแม่ไง สงสัยฉันมาผิดหลังแล้วมั้งเนี่ย
เพื่อนแม่เธอชื่ออะไร
ป้าติ๊ก
อืม งั้นก็มาถูกหลังแล้วแหละนั่นแม่ฉันเองอะ
แล้ว แม่นายไปไหนอะแม่นายไม่ได้บอกหรอว่าฉันจะมาที่เนี่ย
นู่น เดินสายทำบุญที่อินเดียนู่นเดือนหน้าถึงจะกลับมาแม่นะแม่ ให้คนบ้ามาอยู่บ้านทำไมเนี่ย
นายว่าใครบ้า
เธอไง ยายเนิร์ดบ้าเรียน
อี
โอ๊ยโอ๊ยยายบ้าเจ็บนะเว้ย
สมน้ำหน้า
เฮ้ย นี่ โอ้ย
เนี่ย ทะเลาะกันมากๆอ่ะระวังผีผลักนะ
ผีผลักอะไร
ก็ผีผลักให้ได้กันไง
ผี ไม่มีทางอ่ะ
จริงอ่ะ
เออ
จริงเปล่า
แพท
ทำไมจูชี
เฮ้ย
เออ ยิงสิวะ โดนนำได้ไงวะเนี่ย
นี่ นายไม่เห็นเลยว่าฉันดูซีรีส์อยู่อ่ะ
เฮ้ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย ออกมาเลยนะ
อุ้ย ไม่นี่และนี่แต่ฉันมาก่อนฉันต้องได้ดูก่อน
โอ๊ย แต่นี่มันบ้านฉันนะ
ดูซีรีส์ปล่อย
อุ๊ย
อ๋อ วันนี้แพทจะมาทำ present ที่นี่นะ
อืม ตามสบาย <coughs> เอางี้ เดี๋ยวฉันหยุดเดินให้ เธอเดินไปก่อน
น้ำว้า อาร์ตล่ะ
เออ ไม่รู้ดิ ไม่ได้ตัวติดกันซะหน่อย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ก็แค่ถามเฉยๆแล้วแกจะแรงเพื่อ เออฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะปวดฉี่อ่ะ
เออรีบมานะ ทำไมถึงออกมาพร้อมกันน่ะ
อ๋อบังเอิญเจอกันหน้าห้องน้ำอ่ะ
แพทอย่าลืมนะ
จ้ะ
พรุ่งนี้มีอะไรเหรอแพท
เออไม่มีอะไรหรอกจ้ะทำงานต่อเถอะ เออน้ำว้า คือ วันนี้ฉันมีนัดอ่ะคงไปกินไอติมกับแกไม่ได้แล้วนะ
อ้าว นัดกับใครอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกไว้เราค่อยไปกินไอติมกันใหม่นะ
อืมก็ได้
อืมมา มื้อเย็นน่ะไม่ต้องเผื่อนะ ฉันจะออกไปทานข้าวข้างนอกอะ
ดีฉันจะได้ไม่เหนื่อย คือว่า สองคนนั้นจะชอบกัน
อันนี้ใช่กำไรไหมคะ
สร้อยคอค่ะ
ใช่เหรอ เอ้ยสร้อยคออ่ะเดี๋ยวลองลอง
มาใส่ให้ ต้องทำ เธอจะไปไหนอะ
ฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
อ้าว หอเธอซ่อมเพดานเสร็จแล้วเหรอ
ยังอะ แต่ว่าฉันจะไปเช่าที่อื่น
อ้าวทำไมอะ
นายไม่ต้องมายุ่งได้ปะหลบไป
ไม่เอาอะ แม่เธอเนี่ยฝากเธอไว้กับครอบครัวของฉันฉันจะปล่อยเธอไปไหนโดยพลการไม่ได้
ฉันโตแล้วหลบไป
ไม่อะ
พวกแกทะเลาะอะไรกันอีก
แพท ฉันขอโทษนะที่ทำสร้อยแกตกพื้นอะ
มันไม่ใช่ของฉัน
เอ้า ก็เมื่อวานฉันเห็นแกกับอาร์ตอยู่ร้านเครื่องประดับด้วยกันนี่
อาร์ต แกยังไม่บอกน้ำว้าเหรอ
บอกอะไรอะ
สร้อยเนี่ยฉันซื้อให้เธอเป็นของขวัญน่ะเพราะว่าฉัน ชอบเธอ
ฮะ ชอบฉัน แล้วที่เมื่อวานนายกับแพทดูสนิทสนมกันแล้วก็มีลับลมคมในกันอะ
อุ้ย ตกใจหมด แกมีอะไรหรือเปล่า
คือฉันมีอะไรจะถามหน่อยอะ
ถามอะไรอ่ะ
ถ้าเราจะซื้อพวกเครื่องประดับให้กับผู้หญิงเนี่ยเราควรซื้ออะไรดีหรอ
แล้วผู้หญิงเนี่ย สไตล์ไหนเหรอ
ก็แบบน้ำว้า
ฮะ แกจะซื้อของขวัญให้น้ำว้าเหรอ
เบาๆสิ
นี่บอกนะว่าแกชอบน้ำว้า ใช่ไหมถ้าแกไม่บอกฉันฉันก็ไม่ช่วยแกนะ
เออชอบ
เฮ้ย ได้ไงอะนานยัง
ก็ อืม นานแล้วอะ แต่ไม่มีโอกาสได้บอกสักที แต่เมื่อวานเนี่ย เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นอ่ะก็เลยทำให้ฉันคิดว่า ควรบอกได้แล้ว
เหตุการณ์อะไรอะ
เธอไม่ต้องรู้หรอกนะ
อะไรอะ
เฮ้ย ไม่ต้องรู้หรอกนะ ตกลงจะช่วยไหมเนี่ยถามอยู่นั่นแหละ
เออเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเลือกของขวัญรับรองว่าถูกใจน้ำว้า ชัวร์
นี่ฉัน เข้าใจผิดเองเหรอ
เออถึงไม่เข้าเรื่องจริงๆเลย
ไม่ได้หึงเว้ย
จ้าไม่คนปากแข็ง
แล้ว นายชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ชอบมานานแล้วอะ แต่ฉัน จีบผู้หญิงไม่เป็นน่ะ แกล้งเป็นอย่างเดียว แต่พอรู้ว่าเธอย้ายเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยฉันก็ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่เลย
ที่จริง ฉันก็ ชอบนายเหมือนกันนะแต่ นายก็มัวแต่แกล้งฉันน่ะฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงอะ
ลงเอยกันสักทีนะ ฉันบอกแล้วว่าคู่เนี้ยผีผลักชัวร์ เออว่าแต่ไอเหตุการณ์ที่ทำให้อาร์ตสารภาพรักเนี่ยคืออะไรหรอ อาร์ตแกบอกเลยนะฉันอุตส่าห์ช่วยแกนะเว้ย
อืม แกอย่ารู้เลย
เอ้า
มา
โถ่
จับผมขึ้น
บอกหน่อยดิ ได้ไหม
เอ๊ะ
<laughs> อาร์ต
ไม่ได้
บอกหน่อย
ไม่เอา
นะ อุตส่าห์ช่วยทีหลังไม่สมหวังนะสมหวังเพราะฉันเลยนะเนี่ยนี่น้ำมา บอกฉันหน่อยนะ
ไม่ได้ความลับ
เอาสร้อยคืนนะ บอกหน่อยเรื่อง
ไหนดูสิ
หวาน
เฮ้ย วันนี้ยังขายไม่ได้สักกล่องเลยเหรอเนี่ย ลองเดินไปขายที่อื่นดีกว่า ขนมเค้กโบราณไหมคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ ขนมเค้กไหมคะ ขนมเค้กไหมคะ อ่ะนี่ค่ะ ขนมเค้กไหมคะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขนมเค้กค่ะ ขนมเค้กไหมคะ เอ่อขนมเค้กไหมคะ แป๊บเดียวเองอะขายหมดเลย สงสัยพรุ่งนี้ต้องเอามาเพิ่มแล้วเรา ว่าแต่ทำไมวันนี้ลูกค้าท่าทางแปลกๆฮะ เฮ้ยกางเกงเปื้อนอะไรเนี่ย ไม่น่าล่ะ สงสัยลูกค้าเห็นว่ากางเกงเราเปื้อน ก็เลยทำท่าทางแปลกๆแบบนั้นอะ ไปเริ่มมาตอนไหนเนี่ย โอ๊ย
พี่แอน ผมว่าเราขายกันเองเถอะไหม ไม่ต้องไปสลับของกับเจ๊แม่ค้านั่นแล้ว
ไม่ได้ แกก็รู้ว่าช่วงเนี้ยตำรวจชุม เราต้องหาคนเดินของแทนเรา เพราะถ้าเกิดว่าโดนตำรวจจับขึ้นมาเนี่ยยายนั่นจะได้เป็นแพะแทนเราไง
ก็ให้ฟุกไปขายดิ
เฮ้ย ไม่เอาหรอก อยู่เบื้องหลังแบบเนี้ย สบายใจกว่าเยอะ
ไอ้ฟุก แกทำให้เยอะๆนะเว้ย ฉันมั่นใจว่ายายแม่ค้านั่นน่ะ มันต้องเอาขนมมาเพิ่มแน่นอน เพราะว่าวันเนี้ยมันขายดี
ได้ครับเจ๊
เฮ้ยสุดยอดว่ะ ทำดี
พี่แอน ผมขอถามอะไรพี่แอนหน่อยได้ไหม
ๆอะไรวะไอ้ตั้ม วันนี้ขี้สงสัยจังเลยนะ
อืม เมื่อไหร่พี่จะเลิกทำพวกนี้สักทีอะ ผมไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบ แล้วแกจะเอาอะไรกิน มีงานที่ไหนได้เงินดีกว่านี้อีกไหมฮะ
แต่ขายของมอมเมาคนอื่นเนี่ยมันบาปนะพี่
บ่าเป็นไงวะ ฉันไม่รู้จักหรอกเว้ย ฉันรู้จักแต่ว่า <laughs> เงิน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 เนี่ย <laughs> ใช่เหรอวะไอ้ฟุก
ครับเจ๊
เอ้ย <laughs> สุดยอดว่ะ ผลิตเร็วๆ
เฮ้ย นายทำอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อ สงสัยอยากมานั่งขายด้วยใช่ไหมล่ะ แอบเห็นเมื่อวานว่าฉันขายดีอะดิ
ใช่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 พอดีเมื่อวานฉันเดินผ่านมาแถวนี้เนี่ยแล้วเห็นขนมที่ขายดีก็ก็เลยอยากมาขายด้วยนะ
ก็ดีนะ ฉันจะได้มีเพื่อนคุยด้วย ว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อตั้มเธอล่ะ
ฉันชื่อบิว ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม
เออ งั้นเรารีบไปขายขนมกันดีกว่า ขายหมดไวเนี่ยก็จะได้กลับบ้านไว ไป ไปสิ โหตั้ม ขนมนายขายหมดเลยอ่ะ แสดงว่าขนมของนายอ่ะต้องอร่อยกว่าฉันแน่เลย นี่นาย แต่ฉันแอบเห็นนะว่านายขายแพงกว่าฉันเยอะเลยอ่ะ
เออ ก็คงจะอร่อยมั้ง
นี่ ถ้างั้นฉันขอสูตรขนมนายหน่อยสิ
โอ้ย ฉันทำไม่เป็นหรอกนี่มันก็สูตรพี่สาวฉันอะ พี่สาวฉันเป็นคนทำส่วนฉันก็มีหน้าที่ขาย
โห เสียดายจังเลยอะ วันเนี้ยฉันคงไม่ได้เงินกลับไปบ้านแง่เลย สงสัยต้องกินมาม่าซะแล้วอะ
อืม ไม่เป็นไร งั้นวันนี้เดี๋ยวฉันเหมาขนมเธอเอง
จริงเหรอ
อืม ก็เธออุตส่าห์ให้ฉันมาขายขนมด้วยอ่ะแต่เธอกลับขายไม่ได้สักชิ้นเลยอ่ะฉันก็รู้สึกผิดไง
เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแวะไปขายที่อื่นก่อนกลับบ้านก็ได้
<laughs> เอาน่ะ ฉันเหมาเอง
ขอบคุณนะตั้ม นายนี่เป็นคนดีจริงๆเลยอะ
ไม่หรอก ฉันก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรหรอก
ดีสิ นายเป็นคนดีแน่ๆ ขนาดฉันเพิ่งรู้จักกับนายนะ ฉันยังรู้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนกันนะ
อืม
วันนี้ทำไมขนมเยอะจังพี่แอน
พี่ว่าจะออกไปขายด้วยอ่ะ ไม่ได้ลงสนามนานแล้ว
แล้วไอ้ฟุกล่ะ
พี่ใช้มันไปธุระ
อ๋อ
เออ ตั้ม วันนี้แกขายเองเลยนะ ไม่ต้องไปสลับกับยายนั่นแล้ว
ทำไมล่ะพี่
ก็ตำรวจมันไม่กวน แล้วพี่รู้ว่าแกอะไม่สบายใจที่ทำแบบนั้น
ครับ
เออ รีบไปเหอะ เดี๋ยวสาย
ทำไมวันนี้ตั้มมาช้าจัง นึกว่าจะไม่มาซะละ
วันนี้ตื่นสายนะ
ไป ตั้มงั้นฝากขนมแป๊บดิปวดฉี่อ่ะ
ได้ได้ รีบมานะ
จ้ะ
ว่าแล้ว เล่นกันแบบนี้เลยเหรอพี่แอน ไป ไปขายขนมกัน
แหม วันนี้นี่ฟิตจังเลยนะ อ้าวคุณตำรวจซื้อขนมเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมจะมาจับต่างหาก
ฮะจับจับเรื่องอะไรคะ
พอดีผมได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่าพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยแอบลักลอบขายสิ่งเสพติด โดยยัดไว้ในขนมพวกนี้เพื่อบังหน้า
<laughs> ไม่จริงนะคะ
ผมว่ามันแกล้งพวกเรามากกว่าครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณตำรวจลองตรวจขนมพวกเราดูก็ได้นะครับ
ถ้างั้นขออนุญาตนะครับ
บอกแล้วไงคะว่าไม่มีอ่ะ
เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมได้รับแจ้งมานะครับ
ไม่เป็นไรครับ แต่ผมว่าผมพอจะเห็นคนที่ขายของผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ใครครับแล้วเขาอยู่ไหน
ชิบหาย ตัวใครตัวมันแหละทีนี้เจแอน ผมไปก่อนละ
ป่านเนี้ย ไอ้ตั้มกับนางแม่ค้านั่นเนี่ย มันคงโดนตำรวจจับไปแล้วสินะ <laughs>
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยปล่อยนะเว้ยทำอะไรเนี่ยคุณตำรวจ
ผมขอจับคุณในข้อหาค้ายาเสพติดครับ
จะบ้าเหรอฉันไม่รู้เรื่อง
แล้วไว้ที่พื้นนี่คืออะไร
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจ ไอ้ตั้ม แกหักหลังฉันเหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรครับ คุณรู้จักผมเหรอ
คุณตำรวจคะไอเนี่ยมันเป็นน้องชายฉันมันใส่ร้ายฉันค่ะ
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ ผมไม่ใช่น้องชายเขา ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย เอาผมไปตรวจดีเอ็นเอก็ได้นะครับ เธอคงจะโกรธอะที่ผมแจ้งเบาะแส
ไอ้ฟุก หายหัวไปไหนมาวะเนี่ยเดี๋ยวนี้หัดอู้เหรอ
ไม่ได้อู้เจ๊ ผมอะ ไปแอบส่องพี่ตั้มมา
ส่องทำไมวะ
ก็วันเนี้ย ไม่มีลูกค้ามาจ่ายเงินเพิ่มเลย ผมก็เลยสงสัยอะ เลยแอบตามไปดูแม่ค้าที่เราสลับขนมอะ
อืม
ปรากฏว่า ยายแม่ค้านั่งขายของกับพี่ตั้มอะ
เฮ้ยสงสัยไอ้ตั้มมันคงสลับขนมไม่ทันน่ะมันก็เลยเนียนๆไปนั่งกับยายแม่ค้าไง
แต่ผมดูออกนะว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นอะ
ยังไงวะ
พี่ตั้มอะดูสนิทกับยายนั่นมาก อีกไม่นานอะคงใจอ่อนชัวร์เลย
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้แกแจ้งความจับยายนั่นได้เลย
เฮ้ยงี้พี่ตั้มก็ติดร่างแหเลยเจ๊
ช่างอะไรอ่ะมันไม่ใช่น้องแท้ๆของฉันนี่ แกลืมไปแล้วเหรอว่าครอบครัวฉันเนี่ยเก็บมันมาเลี้ยงแล้วถ้าเกิดว่ามันขวางทางรวยของฉันเนี่ย ฉันจะกำจัดมันทิ้ง อ๋อทำงานดิวะ
พี่เล่นผมก่อนนะพี่แอน
ก็ฉันมันเด็กโดนเก็บมาเลี้ยงนี่ จริงไหม
ถ้าฉันหลุดออกมาได้เมื่อไหร่นะ ฉันจะออกมาเล่นงานแกแน่ไอ้ตั้ม
จับมันไปเลยครับคุณตำรวจ
ไอ้
นั่นคือพี่สาวนายใช่ปะ คนที่นายบอกฉันว่าเป็นเจ้าของขนมของนายอะ
ใช่ ฉันขอโทษ
ที่นายเข้าหาฉันอะ เพราะต้องการใช้ฉันเดินของเหรอ
ใช่ แต่ว่าฉันไม่ได้อยากทำนะ แล้วยิ่งพอฉันได้รู้จักเธอเนี่ย แล้วก็ยิ่งเห็นว่าเธอเป็นคนดี ฉันยิ่งทำไม่ลงอ่ะ เธอยกโทษให้ฉันได้ไหม นะ
อืม ยกโทษให้ก็ได้ แต่นายต้องสัญญากับฉันก่อนนะว่านายเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้อีก แล้วก็ต้องตั้งใจทำมาหากินแบบสุจริตไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ฉันสัญญา มันก็เป็นความต้องการของฉันอยู่แล้วด้วยแหละ
อืมมาเกี่ยวก้อยกันก่อน
<laughs> เกี่ยวก้อย ทำเป็นเด็กๆไปได้
เร็ว สัญญาแล้วนะ
อืมสัญญา